โอ้ เมืองนี่นะเออเหอะ
ไหน track A
ไอ้หมอเหลือง หมอเหลืองหมอเหลือง คมหมอเหลือง
Track A ครับ ช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับเจอกับ track B ครับ โต๊ดวาซาบิอยุธยา
เอาแล้ว
อยุธยาหรือนครสวรรค์
โอ้โหอยู่เส้นเดียวกันถนนสายเอเชียครับ
อืม
หมายเลขสามสิบสองทางหลวง เริ่มตั้งแต่อยุธยาไปบรรจบที่นครสวรรค์ครับกับถนนสายเอเชีย วาซาบิอยุธยาเจอกับมังกรปากน้ำโพ พี เอ็น ดับเบิลยู พัดนครสวรรค์หวันหวันหวัน
โอ้โหมีเอ็กโคส่วนตัวด้วย
อ่ะฮือ
เข้าไฟสองดวงเต็ม
พร้อมแล้ว สมศักดิ์ศรีครับคู่นี้ครับ อันดับสาม เอ็น จี โอ
โอ
ออ้ กไปแล้วออกดีกว่าครับสำหรับต้นวาซาบิออกนำไปก่อนแต่ว่าช่างพัดในนามของแชมป์กอบชัยก็ไม่ยอมน้อยหน้าตีคู่เอาแล้วเว้ยจะตามทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันไม่ทันครับโอ้โห
โต๊ดวาซาบิวู้ฮู้
อ่ะฮือ